สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ตรงไหนคะ วันนี้พามาเที่ยว
เออเขาเรียกตรงนี้เขาเรียกว่าฝายวังปานครับ ฝายวังปานโอ้เด็
อ่า นี่ วันนี้เจ้าคณะคือพี่ฮิมดอยนะคะ พามาฝายวังปาน
สวัสดีครับ
พี่ฮิมนะคะ บ้านอยู่ไหนคะพี่
บ้านอยู่ จริงๆอ่าบ้านเวียบ้านดงหลวงเวียงหนอง
เวียงหนองล่องลำพูน
Hey, have good
ล่องครับ
นี
brother.
จังหวัดลำพูนนะครับ
่
จังหวัดลำพูน
นี่มาเที่ยวกันนะครับ มีอะไรให้เที่ยวบ้างคะพี่
โอ้ so many place
<laughs>
นี่เป็นทัวร์ไกด์
โดยเฉพาะร้านนี้แต่อยู่คนละฝั่งนะนี่เขตเชียงใหม่นะครับ
น้ำตกที่ไปวันนั้น คือน้ำตกอย่างกอไอ
น้ำตกแม่เตี้ยครับแม่เตี้ยสวยมาก
น้ำตกแม่เตี้ยเดี๋ยวจะใส่คลิป insert ให้นะ น้ำตกแม่เตี้ยสวยมากๆ ครั้งที่แล้วไปกับพี่ฮิมแต่ว่าไม่ได้ถ่าย YouTube เนาะ
private waterfall
นี่ นี่ private waterfall สั่งได้นะคนเนี้ย
Yeah.
น้ำตกแม่เตี้ยสวยมาก
Okay.
แล้วต้องมากินข้าวร้านนี้นะ
ค่ะ ร้านประจำค่ะถ้ามาย่านนี้
ร้านประจำอืม แถวนี้มีที่เที่ยวมากมายนะคะ แวะมาหาพี่ฮิมเนอร์จะได้บ่เหงา ไป วันนี้ lunch ของเราจุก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 ๆแน่นอนลาบปลาแม่เครือวัลย์นะคะ อร่อยมาก มีปลา มีกุ้งเต้น กุ้งฝอยทอด กุ้งเต้นตำกุ้งฝอยนี่เห็นไหม แล้วก็เมนูปลาสารพัดนะคะ นี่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 ราคาดีด้วย ความวุ่นวายในชีวิตเริ่มขึ้นแล้ว
It's like a
ที่ร้านลาบปลาเครือวัลย์
look good look good
ช้อนอยู่ฝั่งนู้น
Go uh,
Thank you.
next year when I go to uh, I went to the market and I bought three of them to grow
ขอบคุณเจ้า กลัวดอนช้าเดี๋ยวจะตามเพื่อนไม่ทันไข่ปลา
Not open late though.
นี่ดูไข่ปลาไข่ปลา
อุ้ยโอ้ปลา fish egg fish egg spicy soup
Pass.
This is
Apple favorite
this is from the whale.
Mm-hmm.
นั่น
Yes, right. Yes, exactly.
A big.
Big whale. Yes.
วันนี้เราพามากินร้านอาหาร local นะประเดี๋ยวนี้อยู่อำเภออย่างก็ไอ
นิดหน่อยอำเภอจอมทอง
อ๋อ ฝั่งนี้จอมทองเนาะฝั่งนี้ของน้ำปิงอยู่อำเภอจอมทอง ฝั่งนู้นอยู่อำเภอลำอำเภอดอยติ
อำไม่ใช่อำเภอเวียงหนองล่อง
ลำพูน เออ เวียงหนองล่องลำพูน
นี่บ้านเพื่อนเปิ้ลค่ะ เป็นสวนลำไยสวนแสนชัย เอ อเวียงหนองล่อง
Oh, thank you.
นิดเดียว อืม อร่อย
ของโปรด
โอ้ apple strawberry
แล้วก็ถูกมากด้วยหกสิบ
อืม
หกสิบเหรอ
มามาเป็นหม้อดินเลย
มันก็เป็นคูเมืองอ่ะ
ใช่ค่ะพี่
ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเหรอ
แต่แต่
อร่อยมาก
ฝั่งข้างในใช่ไหมคูเมืองด้านในก่อนถึง
ตรงข้ามพี่
แต่แต่ก็คือราคาแพง
ประตูเชียงใหม่อ่ะ ร้อยแปดสิบ
ก่อนถึงดับเพลิง
มาแล้ว
ซาสะดุ้ง
น่าสะดุ้ง
ซ่าสะดุ้งคือเนื้อใช่ไหม เนื้อหรือหมู เนื้อ
ปลาส้ม
น่ะมา หัวโดนต้องชิม
Wow.
อืมอันนี้ได้
This is the
Like a beef.
อันนี้ล
intestine my favorite เนาะ
นี่อะไรอ่ะไส้เหรออ๋อ
ไส้ อันวันนั้นชิดซ้าย นี่ มาร้านนี้คือมากินปลาส้มทอด นี่ ปลาส้ม ทอด
fermented fish
พี่ฟริป try everything try the ปลา
Hot. Careful, yeah.
พี่อันนี้
นี่นี่ this one big piece
แต่ระวังมันมีก้างนะ
พี่อันนี้
พี่ปิ๊บกินเป็นไหมนะ
เป็นไม่ใช่ไม่ใช่จะถามพี่อาร์ตว่า
อ๋อ พี่กิน But be careful this side has a bone.
I will, yeah.
ใช้มือก็ได้ เดี๋ยวมีที่ล้างอยู่ตรงข้างนี้เอง
ใช่เพิ่งมีก๊อกน้ำล้างมือไส้ตัน
Right, right.
เราว่าส่วนที่เป็นตัน เฉยๆมาดี ส่วนที่ไม่ตันโอเค โกโดนต้องกินกับใบมะกรูด
Traditional food, traditional, right? Yeah.
กุ้งมาละ
Traditional local นี่ อันนี้เด็ดมากวันนี้ วันนี้เด็ด
อันนี้ลาบปลาสุก
อร่อยปลาสุกนี่พี่ปิ๊บ your potential most favorite thing กุ้งแพน้อยนี่พี่ปิ๊บ
อันนั้นสุกใช่ไหมน้อง
สุกสุก
น้องน้อง
อันนี้อันนี้จะมากับดิบ
ขอที่ทำน้อยได้ไหมครับ
อันนี้จะมากับดิบ
มันอร่อยมาก
อันนี้คือที่สุด
กินกับกินกับลาบ
ที่สุดที่สุดที่สุด
มันเหมือนอันนั้นลองกินดูแล้วอย่างรู้ว่ามันเหมือนอย่าง
อร่อยมาก ใบนี้อร่อย
You like?
อันเนี้ยคือ
Good.
เหมือนอย่าง
ที่สุดที่สุดที่สุด
Try you try
อันนี้เหรอแม่
เหมือนอย่าง
ใช่
มันคืออย่างว่าใบเนี่ย
มาหูอ่ะ มันปูก่อนใช่
น่าเป็นได้
มันมีชื่ออะไรมันอยู่
เออเหมือนลูกอมแฮก
อืม
อร่อยไหม This is the best one and this is also the best one.
They have any seafood sauce by chance?
อ๋อโอเค
นี่ไหม นี่ป่ะ
อืม
เปิ้ลเปิ้ลตัดเนื้อตัดเนื้อ
เนื้อ อืมอันนี้จิ้นนึ่งเดี๋ยวเนอะจิ้นนึ่งจิ้นนึ่งข่ามันเหรอ
อ่ะถ่ายก่อนถ่ายก่อน ถ่ายก่อน
จิ้นนึ่งข่า This is beef
ไอใบที่มัน
with the local
หอมหอมเหมือนแฮกอะ
chili.
ใบอะไร
อันนี้กะ
โป่งฟ้าเออ
ผักโป่งฟ้า
อืมโป่งฟ้า น้องเขาให้มาเยอะเลย
ขอบคุณนักนะค่ะ
Oh, ครับครับครับ
ชูซอส อ๋อ มันคือเชอเอมนะ
อืมอืมอืม
อันนี้คล้ายอะไรสะเดาไหม
ลงสองอันอ่ะ
แก
เฮ้ย อันนี้ อันนั้นไม่รู้
สะเดาไหม
อืมเหรอ
หืมเชอเอม
เออใช่ไหม
อุ้ย กินแล้วน้ำเต็มปากเลย นี่นี่นี่อันนี้ดิบ มัดวีมานี่ ต้องกินกับเพีย
ปลาอะไรแม่
ปลาดิบ
อ๋อ
เอาแต่สีไม่เห็นดิบเลย
เอาเดี๋ยวคิงต้องชิม หัวรูต้องอ่ะ อร่อย ลาบปลาดิบ อันเนี้ยอร่อยมาก
กินไม่เป็นนะลาบปลาดิบอ่ะ
อืมคาพาชิโอ
ขนาดนี้ยังกินไม่เป็นเลยของผมเนี่ยเธอแกกินเป็นเหรอ
เป็นฉันกินเป็น
เก่งว่ะ
กินคนเดียวนั่นเหรอ
ใช่
พี่โบก็กินไม่ได้ก็
ไม่ครั้งที่แล้วพี่โบไม่ได้มาร้านนี้
อ๋ออ๋อที่มากับพี่สวยเปล่า
ไปกับพี่โบนั้นไปน้ำตก
อืม
อืม มาหาพี่ทิมครั้งแรกอะมาคนเดียว
อืม
อืมน้ำเพี้ย
When you make it as a big restaurant chef, don't forget about it.
น้ำเยอะ คือขมๆใช่ไหม
ใช่น้ำดี มัดวีชิม น้ำเฉยๆ
Don't tell us don't remember.
ก็ได้นะ ถ้ามัดวีไม่กล้ากินอันเนี้ย แต่เนี่ยปลาเขาเย็นนะ เนื้อเขาเย็นเพราะว่ามันต้องดิบเนาะ
เอาพี่อาร์ตลองนี้
เดี๋ยว
How often you you go to
เพิ่ไม่อยากลองเหรอ
วีระ วีระไทย
กินไม่เป็นจริง
ร้านเมื่อวานสู้ไม่ได้ เลย
We go to Weera, but we try other place too.
ๆแล้วหนูลองได้
ลองนิดนึงนี่ลองกับกรอบกรอบกรอบเธอไม่ชอบกระเทียมเลยลองมัน
Yeah, we try other.
มันคือคาพาโชอ่ะ
There's another one open near our house, and she's from Chiang Mai.
เออ น้ำขมๆ นิดนึง
Yeah.
มีแมงวันนี่แปลว่าสดแต่
Chiang Mai also.
เออ นั่นแหละกินกับใบนั้นก็ได้ ดูซิว่าเปิ้ลว่าไง เปิ้ลว่าไง
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อย่าคายนะ
ไม่มากกินได้ค่ะ
คาพาชิโอ แต่มันจะไม่เหมือนลาบเนื้อดิบ ลาบเนื้อดิบเขาจะใส่ เขาจะใส่อะไรอะมะแขวนใส่เครื่องอะเข้มข้นกว่านี้ แต่นี่มันเป็นเนื้อปลาไง ก็มีดีเนี่ย
อืม
ขมขึ้นเพราะหนูจิ้มไอ้นั่น
ดูสิ ใช่ไหมใส่ดีด้วยไง
ค่ะ
ครูโดนชอบอันไหน ปลาส้มโอเคไหมอ๋อชอบ
ชอบต้มต้มต้มเนื้อแซ่บเนื้อ
เนื้อแซ่บเนื้อ มัดเวียมัดวี ปลาส้มแน่เลย
ใช่สองอย่างปลาส้มกับปลาสร้อย
ปลาทอดกับปลาส้ม นี่แอปเปิลชอบอันนี้ไข่ปลา พี่ปิ๊บชอบไก่ You like the chicken ฮะ Chicken
Mm-hmm.
and the shrimp พี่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 ฮิมชอบอันนี้ พี่ฮิมชอบลาบปลา อร่อยนะ ใส่ดีโตย
Cora, tell him about the place, the uh, other Thai restaurant we went to. From she's from
เปิดเหรอน้องอาร์ตเพิ่งเปิดเหรอ
Chiang Mai, nearby.
อืม ร้านชัยยาให้เปิดมาสี่ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
เพิ่งค้นพบว่าเป็นอยู่ใกล้ๆบ้าน เป็นคนเชียงใหม่เป็นคนแม่แตง ก็เลยไปอุดหนุนเปิ้ลแป่งไส้อั่วลำ
My hometown.
ขายอาหารเมืองหรือขายอาหารไทย
มีทุกอย่างจริง แต่ว่าเปิ้ลเป็นคนเมืองนอกเปิ้ลกับแป่งข้าวซอยแป่งอันไส้อั่วอ่ะ
แล้วทำฝรั่งกินเป็นมั้ยเนาะ
อืม
Farang approved.
ฝรั่ง
ปลาแล้วปลาน้อยอร่อยมากอ่ะต้องท้องปลาอย่างวะ
ปลาสร้อยทอด
ปลาสร้อยเหรอ
อืม แต่ตอนที่เราไปกินอ่ะปลาจะตัวใหญ่ไง
อืม
So where's your
ไปกินที่
มันก้าง
next trip,
เขื่อนอ่ะ
เนาะอืม
Cora?
แต่นี่เป็น
ใน
อ๋อที่วันนั้นเรากินเนาะ
ตัวเล็ก ใช่
อ๋อ in
ปลาสร้อย
to the Kendo Festival at Ubon Ratchathani
อืม
Huh.
อันเดียวกันกับที่เขื่อนนะ
every year.
กลับไป ดูกลับไปดูวิดีโอเขื่อน
Every year, yeah. When is
July.
Oh,
พี่ปิ๊บเอาน้ำแข็งอีกไหมไอซ์นิดหน่อย
I'm okay though.
หัวโดนน้ำแข็งไหม
ยังครับ
ส่งแก้วมาเนอะเติมให้
ใจเย็น
That's good. Hey,
ไข่ปลาห้าสิบบาท
อืม
แซ่บเนื้อหกสิบบาท
do I pay tax
อร่อยไหมเปิ้ลทำไม
or no?
ต้มเนื้อ
เงียบอ่ะ
เอาต้มเนื้อ
โอ้
No tax?
ไม่อยู่เลย อร่อยมาก
Tax free?
น่ากลัว
นม
แพกุ้งกับน้ำ
ดูดูที่เขาชอบ
เนี่ยแพกุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของตายพี่ปิ๊บใช่ไหม You like the shrimp?
Very good.
ไหน
ฝั่งโน้นเอาต้มเนื้อไหม
ได้แล้ว
อืมเนื้อนิ่มเนื้อไม่เหนียว
All right.
เอาเลยครับ
ไหนขอชิมตัวหนึ่งซิ
อยากกิน
And I borrow one.
Have, have, have.
คุณนายได้ต้มเนื้อได้ต้มเนื้อยังเอาไหม
Borrow อีกสั่งอีกจานสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไป
Of course. <laughs>
We can order another one. เออ ต้องข้าวเหนียวจกลาบ ข้าวเหนียวจกลาบดิบอร่อย Fish carpaccio แวงนี่
What?
Carpaccio
Enjoy, enjoy.
อร่อย
ใช่ใช่อร่อยน้ำ
ยังเย็นอยู่เลย
น้ำซอสอร่อย
อืมมันเป็นน้ำปลา
เขาทำถูกสุขอนามัยนะ เนื้อปลาดิบแต่มาเย็นมาก เข้มข้นรสเครื่องเทศ ไม่มีใครกล้ากิน
อืม
มีแอปเปิ้ลกินไปหนึ่งคำ
กินเป็นแต่ลาบปลา
This is the
ดิบ
real local original. Only
Mm.
her can get there.
Right. You like it? Mm.
เกล็ดปลาเขาทอดกรอบด้วย
Yan yan?
I
อร่อย
cannot try.
Oh, I'm with you.
They don't like sashimi.
ไม่ไม่ไม่พี่จะเขี่ย
They don't like sashimi.
I do sometimes. No, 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 I just want to.
Too spicy for you.
I know what I like, but visually, I think you and me, same thing.
เห็นสภาพแล้วมันน่ากลัวล้ำไปอ่ะ อร่อยไม่พี่แมวสักคำเหรอ
ลาบลาบควายดิบ
เจ๊กินของดิบไม่เป็น
ลาบควายดิบกินได้เพราะ
อ๋อ
ฮะจริงเหรอ
ว่า พี่ทหารสอนให้กินตอนเด็ก
เนาะ อ่าอร่อยรสมันแบบ มันมีหลายรสระเบิดในปากอ่ะ
อืมกับปลาลาบปลาไม่เคย
แต่มันไม่เผ็ด เขาไม่ทำกันเผ็ด
ไม่งั้นมัน มันเผ็ดล้ำรสเนื้อปลา
มันคือปลาอะไรแม่ ปลานิลเหรอ
อืม น่าจะน่ากะน่าจะน่ากะ
อืม
หรือปลาตะเพียนอะ
อืม
เราว่าปลาตะเพียนนะ แต่อันที่สุกก็อร่อยเนาะ เราว่าอร่อยกว่าเมื่อวาน
อืม ใช่ ใช่
There's a great restaurant in Chiang Mai that him introduced us to years ago
อื ม
on the river.
ร้านไหน
เออร้านอะไรเห
The Dracula restaurant.
รอ
What's the name of it?
อ๋อ เลือดโลดใต้ต้นหมะเฟือง
อ๋อ
อ๋อ เด็ก
อืม
เออ I know yeah
เด็ก
ร้านร้านยังอยู่ใช่ ไหม
Yeah, you know?
ยังมีอยู่
Mm.
หนูยังไม่เคยไปกินเลย
Everyone's favorite
He
เอาเหรอ
นานแล้วเป็นร้านเก่าแก่เปิ้ล
ฮะ
he
ไม่เคยแต่เราเคย
took us there like fifteen years ago.
ไปกับ กับใช่
Yeah.
ไว้ไปไว้พาไป
Remember?
ใบชะเอม
ใบแฮก
เฮ้ยต้มแซ่บใช้ได้นะต้นอร่อย
ใช่
แซ่บเนื้อใช่ไหม ปลาส้ม ปลาส้มทอดก็อร่อยมาก
ข้าวหมดไปถุงเจริญพร
เหมือนกัน
ข้าวหมดหนึ่งถุง
ส่งส่งไปให้ทางโน้นส่งไปให้ทางโน้น
พี่แดงพี่ปิ๊บมา มีอยู่เหรอ
เอาเลย
ไม่รู้
ไม่อยู่ไม่อยู่ นี่
เพื่อนไม่ยอมกิน
ปลาส้มนะ
ไม่รู้กินได้ไง
มีกระเทียมทอด
ไม่ใช่เอาให้หนู
ไม่เอา
อร่อย ข้าวเหนียวจก ยังไปไม่ถึงลาบเลยเนี่ย
Kaku Krep.
อืมปรุงปลามันๆ จิ้มอะไรดี จิ้มซีฟู้ดพี่ปิ๊บ ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่เขาก็ทำให้นะ ว้าว อืมอ๋อมัน
อันนี้คือปลาอะไร
ปลาจีนไหม
ปลาจีนปลาส้มนี่ปลาจีน
เปิ้ลเรียนให้พี่ปิ๊มหน่อย
แต่เพิ่งดูข่าว
Thank you.
ที่อเมริกา
ไส้ทอดกรอบ
In the daytime we go back and sleep again.
Oh, good. Yeah, you should take a nap.
หน้านี้แมงวัน
Neat.
ๆ มันเข้ากันกับเบียร์
นาน
สดชื่น
เสีย เสียสั่งลุย นี่
During the heat of the day, you go take a leak.
อร่อยไหมชอบอันไหนมากที่สุดในเนี่ยสรุปแล้ว
นี่ไง
แกงเนื้อ
ต้มแซ่บเนื้อ
พี่น้ำแข็งเพิ่ม
ขอบคุณครับแต่พี่มีน้ำมันนะอร่อย
แต่ถ้าจะเป็น original ทางทางโน้นยอมแพ้
ต้มแซ่บก่อน
ยอมแพ้
หมดนะ อร่อยมาก อร่อย มาแล้วกุ้งนี่ไงแย่งกันกินมาแล้ว อร่อยมาก
ครับครับครับ
ค่ะ
พี่ฟิปเอาไปอีก พี่ต้นไม่ได้กิน
กินเลยเดี๋ยวพอพี่ฟิปกินหมดก็สั่งใหม่
ใช่
ไม่หมด แบ่ง
ไม่หมด
พูดเล่นพูดเล่น
โอ้อันนี้ร้อนมากเลยนะเนี่ย
อืมถอยแล้ว อร่อยมาก
ฮะ
หากินที่อื่นมาได้
จ้าเธอเลย
ที่สุดขอบฟ้า
ชิงกันเดียวบน
อืม
Mm.
น่ารัก
Oh, good. Thank you, brother. Thank you. That's good, yeah. Okay. No problem.
น่าหากินที่อื่นไม่ได้
Up to top. I just have a little bit more นิดหน่อย
เหมือนน้องที่ออฟฟิศอะพอกินน้ำน้ำจิ้มดีขมแล้วอะแล้วตั้งแต่นั้นมันเออกินน้ำจิ้ม
ฟริปหมดแล้ว
เป็นธรรมดากินไม่ได้
แย่งมาเนาะเขาไม่เอาหรอก
เขาติด
You try?
มี
แบ่งกันไหมเจ๊
อีกอันไหม
อ่ะแบ่งกัน
น้องจ๋าข้าวข้าวข้าวเหนียวหนึ่งห่อค่ะ
It's good.
เรื่องอะไร
ชิงก่อนชิงก่อนก่อนก่อนที่จะหมด
อร่อยมาก
You borrow two.
I borrow
Borrow again. Borrow again.
You take, eat, eat, enjoy.
กินอะไรอร่อยนะ
Yeah.
Borrow ตลอด
Yeah.
ขอบคุณเจ้า ให้พี่ปิ๊กแบ่งกัน Do you want more rice? ข้าวอร่อยอะกินข้าวเหมือนที่โรงแรมอ่ะ
อืมใช่อันนี้อร่อยนะ
ข้าวมันนิ่มไง
เนี่ยเราต้องแบ่งกันแล้วล่ะ
นี่สุดท้ายละ
You like that, huh? They don't have that at home.
Only here.
Yeah.
อันนี้อร่อยจริง
They don't.
Nowhere else.
น้ำปลา แม่
Nowhere, nowhere in U S.
Nowhere in Thailand Peter.
ต้องค่อยๆเคี้ยว แต่ต้องมาหน้าหน้าอย่างเงี้ยนะหน้าร้อนไม่ได้นะร้อนเนาะ
ใช่ครับ
เก่งนะเนี่ย เราไม่พูดถึงเรื่องอากาศ ไม่งั้นเดี๋ยว แต่เขาได้พัดลมของเขาอืม
แต่เขาได้พัดลมนั่นมันมีลมจากน้ำอยู่มั้ง
ไม่ไม่ร้อนมันนี่ไม่ร้อน
ไม่ร้อนมาก แค่เหงื่อเต็มหลัง
ไม่หรอกถ้ามากันสองคนเหลือป่านนี้ให้ปิ๊กบ้านแล้ว
<laughs> นี่มี
นี่เปิ้ลมีเปิ้ลมีไอฮิมอืม
มีพี่เฮมมีพี่เฮม
มีไอฮิม มีน้องบ่าวเปิ้ลฮั่นซ่าเนื้อนะ ยังไปไม่ถึงซ่าเนื้อเลยนะ
ซาสะดุ้ง
ซ่าสะดุ้งนี่ มีผ้าขี้ริ้ว รู้จักไหมผ้าขี้ริ้ว
แต่กุ้งอร่อย
ซ่าสะดุ้ง
Which one do you like best, Madly?
กินแล้วต้องสะดุ้งด้วย
Oh, that, yeah.
เดี๋ยวปลา
Pla.
เฟรม
Yeah.
เฮ้ยซ่าสะดุ้ง มีตะไคร้
ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นอยากจะนัก
อืมเปิ้ล
เหรอพี่
เขาก็ที่เดียวกันนะมาขายที่มาทอดที่นี่แต่ที่นี่เขาเขาทำใส่กล่องเนาะมันจะ
สะดุ้ง อืมอร่อยมีดีนี่ไง
ใช่ค่ะ
ผมกำลังดีอ๋อ
น้อยจำ
ใช่
มันใช้อันเดียวกันเหรอคะ
จำนวนมันจะน้อยไปหน่อยแต่อันนี้จะเยอะใส่ถุง
อืมอืม
แต่อันนี้เอาไปทำสุก
ปลามาจากไหนพี่
get get
ปลามาจากแม่น้ำเนี่ยเหรอ
that
ไม่รู้ว่าเขาน้ำไหน
no you take this piece beef yes
เพราะว่าเมื่อกี้เห็นขายปลาแห้งเพียบเลย
หยอกลองอยากลอง
เดี๋ยวเจอเข้าไปแล้วก็เหนียวแล้วก็คายทิ้ง ฉันก็เสียดายของ เป็นไงคะชาสะดุ้ง
สะดุ้งเลย
That better.
ขมอ่ะ
<laughs> กลับไปที่กุ้ง
It's
It's bitter.
it's bitter. I I cannot do
Yeah.
but it's your flavor.
รีบชี้ปิกไปที่กุ้ง พี่เว็บกินขมไม่เป็น
พี่เบบ
เหมือนกัน
พี่เบบขายแล้วพี่
Kuka.
น่ะเห็นไหมแล้วจะเอาชิ้นผ้าคีริ้วของฉันไป
อ๋อไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
อยากลองกินก็เก่งแล้ว Very spicy
ดีไม่ตักอันเนี้ยซด
มัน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 ไม่ spicy แต่มัน bitter
I don't mind spice. No problem, right?
เข้าใจป่ะ ถ้าทำ ยูทูบ
No
Yes, but
แล้วพี่ปิ๊บกินนะ
problem. But the bitter, yeah, yeah.
ก็ต้องดังไปแล้วอะ
นะ
ใช่
แต่นี่คือเขาไม่กินไง
งานงาน อันปีวันไหน
เอาเปิ้ลอีกคนละคำ
ไม่เลยกินไปเยอะมาก
มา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 คำเดียว พี่กินลาบปลาไปคนเดียว
อืม
อร่อยมากน้องกูดคอ
กินกับอันนี้ด้วย
ใช่ ต้องกินกับใบแฮกใช่ไหม
ไหนแฮะนี่นี่นี่อ่อนอ่อน
กินกับใบแฮก
เปิ้ลจะเอาปลาส้มให้
นี่อ่อน
เนี่ย
แม่ไหมแต่แม่แม่ต้องทอดเองนะ
ไม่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 อย่าอย่า
พอลูกอร่อยมาก
The one vegetable I love Thailand, uh, aubergine.
What's it called?
Aubergine is
The one we used to get, not aubergine.
the small no
What's the thing we used to get with uh, Pinan Pat? That one I like.
The flower
I forgot. Flower.
ดอกขจร
อื
Sorry.
ม
Sorry. Yeah.
ดอกขจรผัดไข่ ดอกขจรผัดไข่ ดอกขจรผัดกระเทียม
อันนี้ก็ขมนะ
You know? Yeah?
แม่แต่มันไม่มี
ไม่ขมไม่ขม
มันเป็นดอก
รสชาตินะ
ขม
มันมี texture ที่เขาชอบอ่ะ
มันก็ขม
มันเป็นกรึบๆไง
อืม
มันเป็นดอกกรึบๆนั่นน่ะ แล้วหากินยาก
อ๋อดอกขจร
Very good. That vegetable I like. Yeah, you too. Yeah.
The only vegetable he eat.
Yeah.
Good for you. You try to remember the name.
Yeah.
ดอกขจร
Bakajan.
Not aubergine.
No, sorry.
Aubergine คือบะเขือ
Bakajan.
อ่าดอกขจร
ช่วยหน่อย
ทุกคนส่งมาให้หาหมด
Okay, I try one then. Apple hop, I try.
I love it.
ใบมะกรูด Kaffir lime Kaffir lime leaves นี่
อุ้ยช่วยทอดถ้ากินไม่ได้ไม่เป็นไรอุ้ยอร่อยกินได้
อืมเนื้อเหนียวไปหน่อย
จะช่วยยังไง
เหนียวเหนียวเหรอ
แต่น้ำมันฮาเดินเอ็น
อ๋อแต่แต่บางชิ้นนุ่มนะ
เป็นเนื้อน่องลายอ่ะ
เฮ้ยต้นแกเปลี่ยนไปปกติแกกับฉันนี่สูสีกันนะเรื่อง
โอ้
อ้าวพี่อาร์ตยังไม่กินสุกเลย
กินอ่ะ
อืมก็ให้เปลี่ยนมั้งเถอะ
อืม มันนุ่ม
อร่อยนุ่มอืม
แต่น้ำนี้แซ่บกว่า
อ๋อเหรอ
ใช่
คนละอย่าง
จริงๆกับน้ำตัก
น้ำนี้ใส่มะนาวเยอะกว่า
จริงๆกับน้ำตักกับม้วนเดียวกันนะ
แปลวแวว
หมดใจนะจริง อันนี้มันจะหอมข่านำกับมีใบ
ใช่
อื
โหระพา
ม
อันนี้ส้มมะนาว
อ๋ออันนี้ไม่ต้องตัดตัดคาวใช่ไหมล่ะ
ใช่ อันนี้มันเป็นพริกแห้งคิง อันนี้มันเป็นพริกสด
คืนนี้ถูกจริงเนี่ย
เอาปลาส้มมา
อันนี้พุงไหม อืม มัน
คุณนายฟินคุณนายฟิน
คนไหนเหรอคนไหนแม่ตัววันมันเป็นไหนเนี่ยเหรอ อยู่ในหน้าเคาน์เตอร์มั้ง
อร่อยนะ มันเป็นรสชาติ
original
That's it.
It's the original taste, you know.
Yeah.
It's like home cook,
Yeah.
not in the city,
Right.
not the city food.
Right.
แต่ทั้งที่ฟิปก็ไม่อิน
<laughs> What's that?
How do you like it?
I liked it. I enjoyed it.
Thank you.
Chicken, chicken was good.
Yeah.
มีแต่เราเท่านั้นที่แยกความแตกต่าง
This was good. Yeah. The pla was good. So
Mm, the flour was good, right? Even the garlic is different, พี่ Flip. This is not the big garlic that you normally have. This is like a local small tiny tastier gap garlic.
ขนุนล้างปากไหมแก
ไม่ครับเมื่อกี้กินคนเดียว
แต่น้ำพริกข่ายังไม่เด็ด
ลาบปลา
เออมัน
มันยังไม่ออก
มันแห้งไป
รับมรดกจากทุกคนนี่ไม่มีใครจะเนาะอืมเกล็ดมันอ่ะ
อร่อย สุดยอด
เขาบอก
ฮะ
ปลาส้มเขากินไหมล่ะ
ไอ้หนุ่ยมันบอกครัวซองที่นี่ลำ
อย่าเลยไม่อยากเสี่ยงเขาเขากินยากอยู่
โรงแรมของไอ้เนี่ยที่หมู่แก่บนไทยภาคเนี่ยโรงแรมอะไรนะ
แชง
ไม่
มันจะที่ทำมันจะมีแชง มาริออต
ไม่ตรงเนี้ย อยู่แล้ว อยู่ตรงอันนี้มาน่ะ
เชนูป่ะ
เชิญดูป่ะพี่
เชเชนู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เชอเช
อืม
แม่เปิดแม่เปิดกี่โมงค่ะ
ปิดกี่โมงคะปิดกี่โมงเวนโค
น่า
What's that?
ทุ่ม
อ๋อเจ็ดโมง
อ๋อ
So nine o'clock to six o'clock.
Oh, okay.
Well, she she open earlier than that, but you know just to prepare, but ready to sell is nine o'clock.
See you in the morning.
She didn't hear.
So you're staying here, right?
นี่อ้าว
I stay, I
Okay,
นั่นไง you stay with
stay,
the
him ดอย
I stay in the river.
room, the room ready for you.
No, <laughs> yeah, thank you. <laughs>
หลังนี่แหละพี่ที่อยู่โอเคอยู่
อืม You stay with him ดอย I pick you up tomorrow.
Pick, pick, you pick you up here.
Yeah, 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 right, yeah,
<laughs>
<laughs>
yeah.
ดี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 
ข้าวเหนียวจิ้มปลาเนี่ยอร่อยสุด
Now he's occupied.
ไม่ไม่ได้เผ็ด
Madly. Now he's now he's occupied, but before.
Yeah. Lottery ticket.
โอเค
ปลาส้มอร่อยสุด นี่ กล่องละห้าสิบบาทซื้อกลับบ้านไปทอดต่ออีกด้วย มาเที่ยวกันนะ จังหวัดเชียงใหม่คืออำเภอจอมทอง ชาวคณะว่าไงคะ ชาวคณะว่าไง ผ่านไหม
อร่อยเด็ด
อะไร
ผ่านไหม แนะนำเนาะ
โอเคครับ
แนะนำแรงๆ สวัสดีเจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดือนหน้าป้ามาป้ามาใหม่ค่ะ ไป นี่แถวนี้ อะไร
Thank you.
<laughs>
Thank you. Thank you.
แหมต้องกลับมา bye bye กันด้วย นี่พามาดูก่อนฝั่งนี้มีแม่น้ำเดี๋ยวนะ นี่นี่นี่แม่น้ำปิงนะ แม่น้ำปิงกั้นระหว่าง จังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดลำพูนนะท่านผู้ชม เขาเรียกฝายวังปาน ฝั่งนู้นคือลำพูน ฝั่งนี้คือเชียงใหม่ นี่ นี่ พาชาวคณะมาเที่ยว ร้านนี้นะลาบปลาแม่เครือวัลย์
เออมีรีสอร์ทด้วย
อืม อยากมาพักที่นี่ รีสอร์ทชื่อดอยอินทนนท์ริเวอร์ไซด์ รีสอร์ท
Lampong over here.